สวัสดีครับคุณต้น
ครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Shock นะครับคุณต้นฮะ
ครับ
มาเรื่องราวของกระเป๋ามือสองนะฮะ เริ่มต้นสตาร์ทความหลอนเป็นอย่างไรครับสำหรับเรื่องนี้
ถ้างั้นผมขอจัดส่งความหลอนให้เลยแล้วกันนะครับ
<laughs> จัดส่งความหลอนเอาเลยเอาเลย ครับ
คืองี้ครับ ผมมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่นับถือกันอยู่เป็นไรเดอร์เหมือนกันครับ พี่คนเนี้ยผมขอสมมุติชื่อว่าพี่เอกนะครับ
อืม
ครับ พี่เอกเขาจะมีนิสัยส่วนตัวคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์เขาจะวิ่งไรเดอร์ครับ แล้วก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย เขาจะหยุดเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็
ครับ
ตัวพี่เขาอ่ะ เป็นคนที่ชอบเล่นของมือสองครับ แต่ว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะซื้อกระเป๋า
อืม
จนกระทั่งที่ว่าเขาไปร้านขายของเก่าร้านหนึ่งครับ เขาไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งมันเป็นกระเป๋าทหารใบใหญ่ๆอะครับ เหมือนกระเป๋าที่ทหารใช้เดินป่ากันนะครับ
อืม
ครับ พี่เขาก็แบบเกิดอยู่ดีๆก็อยากได้ขึ้นมา เขาคิดว่า อ่ะ ถ้าวันหยุดเนี่ย ไปเที่ยวเงี้ย น่าจะสะพายกระเป๋าใบนี้ขับรถไปด้วยได้ มันน่าจะใส่ของได้เยอะอยู่ เขาก็เลยตัดสินใจซื้อมาครับ
ครับ
ราคาไม่แรงครับ ราคาอยู่ที่หลักร้อยครับ แค่สามสี่ร้อยเอง
สามสี่ร้อยคือกระเป๋าได้ใบใบใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ มันเป็นใบใหญ่แบบเหมือนสำหรับที่พวกทหารอะไรเขาใช้เดินป่ากันนะครับ
อ๋อเดินป่าอืมอืมครับ
ใช่ครับเขาเนี่ย ตัวพี่เขาได้มาวันแรก เขาก็ไม่ได้อะไร เขาก็เอาไปไว้ในห้องเก็บของก่อน เพื่อที่ว่าวิ่งไรเดอร์ไป เดี๋ยวพอใกล้วันที่จะออกเดินทางไปเที่ยวอีกเนี่ย เขาอ่ะจะเอากระเป๋าอ่ะไปซักแล้วก็ไปใช้ครับ
อืม
เขาเนี่ย ตัวพี่เขาอ่ะ ก็ไม่ได้อะไรกับกระเป๋าแหละ ออกไปทำงานปกติ แล้วก็ในบ้านเขาอ่ะจะมีน้องชายกับน้องสะใภ้เขาอยู่นะครับ
ครับ
พอมา พอเขากลับบ้านมาตอนแรก เขาก็บอกน้องชายว่า เนี่ย ได้กระเป๋าใบใหญ่มา เอามาอวดใหญ่เลย
อืม
น้องชายเขาก็แบบอยากได้ครับ เพราะว่าน้องชายเขาก็ชอบเล่นกระเป๋าอยู่แล้ว
อืม
แต่พยายามตะล่อมตะล่อม เขาก็บอกว่าเขาเพิ่งได้มา เขายังไม่ได้ใช้เลย ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไงถ้าเขาใช้แล้วไม่ถูกใจ เดี๋ยวเขาก็จะให้ต่อละกัน
ครับ
คราวเนี้ย ตัวพี่เอกอะพอเขาออกไปวิ่งงาน วันนั้นมันจะช่วงตรงกับวันศุกร์อะครับ ซึ่งวันเสาร์เนี่ยอะเขาก็จะหยุดแล้ว คราวเนี้ย คืนนั้นนะพี่เขาได้งานกลับมาดึก วิ่งงานกว่าจะได้กลับบ้านมันก็ดึกเขาก็เลยอ่ะโอเคไม่ได้อะไรกับกระเป๋าอะไรก็กลับบ้านไปอ่ะเขาเนี้ยตัวน้องชายกับตัวน้องสาวน้องสะใภ้เขาอะครับหายไป
อืม
ก็เขาก็ไม่ได้อะไรคงจะคิดว่าไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนมั้ง แล้วคราวเนี้ยอยู่ดีๆอ่ะตอนเขากำลังจะเข้านอนนะครับเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนรูดซิปกระเป๋าครับ
ครับ
คืนแรกได้ยินเสียงคนรูดซิปกระเป๋าแล้วก็เสียงเหมือนอะไรมันตกอะครับเหมือนตกจากที่สูงแบบดังตุ๊บเลยครับ
อืม
คราวเนี้ยพี่เขาก็นึกว่าอ่ะโอเคน้องชายกับน้องสะใภ้คงกลับมาละคงไม่ได้อะไรคงจะแบบคงจะทำอะไรกันอยู่หรือเปล่าอ่ะคราวเนี้ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจแต่พอมันเริ่มดังขึ้นบ่อยๆอะครับไอเสียงรูดกระเป๋าอะมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะครับไม่ได้มีแค่เสียงรูดกระเป๋ากับเสียงดังตุ๊บอย่างเดียวละ
อือฮึ
เขาก็นึกว่าแบบเออสิบแปดบวกกันอยู่หรือเปล่า
เออ
เขาก็ตะโกนไปเอ้ยมึงเบาๆกันหน่อยดิคนจะหลับจะนอนแบบมันหงุดหงิดอะครับมันเหนื่อยจากงานมาทั้งวัน
อืม
คราวนี้เสียงมันก็เงียบไปพอมาวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเขาก็ไปเที่ยวปกติเขาก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่พอกลับมาวันจันทร์นะครับเขาก็ไปเจอน้องชายกับน้องสะใภ้เขาอยู่ที่บ้านไอ้บ้านญาติข้างๆครับ
ครับ
ตอนเนี้ยเขาเห็นนะน้องชายเขาก็บอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยที่บ้านอ่ะอ่าอยู่ที่บ้านไม่ได้เลยเพราะว่าเจอทั้งคืนเลย
อืม
ก็เลยต้องหนีออกไปอยู่ข้างนอกต้องหนีออกมาอยู่บ้านญาติเนี่ย
อือฮึแสดงว่าอือฮึ
เขาก็เล่าเขาก็ถามว่า
ครับ แสดงว่าตอนนั้นพี่เขาเพิ่งจะรู้อะสิว่า น้องอะกับสะใภ้ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นในคืนที่เกิดเหตุ
ใช่ครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่เชื่อครับตอนแรกเขาก็คิดว่าเออจะหลอกเอากระเป๋าหรือเปล่า
อืม เออๆ
จะอำเพื่อเอากระเป๋าหรือเปล่าแบบอยากได้เห็นเห็นแบบอยากได้มากเลย
ๆ ครับ อือฮึ
คงจะแบบหลอกเอาหรือเปล่าแบบ
ครับ
เขาน้องชายเขาบอกว่าคืนนั้นอ่ะเขาก็ทำอะไรกันตามภาษาคู่รักอะครับ
อือฮึ
แต่คราวเนี้ยอยู่ดีๆอ่ะเขาได้ยินเสียงรูดซิปอะครับรูดซิปกระเป๋าอะมาจากในห้องเก็บของมันเป็นเสียงรูดแบบคือมันต้องดังอะครับคนถึงจะได้ยินอะ
อืม
ครับคนที่อยู่อีกห้องนึงถึงจะได้ยินมันต้องดังจริงครับ
อือฮึ ดัง
แล้วก็ได้ยินเสียงตกดังตุ๊บ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็ตามมาด้วยเสียงแบบเสียงเหมือนคนกระดูกลั่นนะพี่แต่ว่า มันต้องดังขนาดไหนผมนึกภาพไม่ออกครับคนในบ้านอย่างเงี้ยได้ยินอ่ะ
เดี๋ยวนะ เสียงดังแบบกระดูกลั่นเหมือนเวลาเราบิดแล้วมันเสียงดัง เงี้ยเหรอ?
ใช่ครับ
แล้วดังข้ามห้องเลยเหรอ?
ใช่ครับแต่ว่า
โอ้โฮ
มันไม่ได้ไม่ได้ดังขนาดนั้นมันดังชนิดที่ว่าอ่ะคนในห้องอ่ะได้ยินนะแต่ว่า
อืม
ไม่ได้ดังแบบชัดมาก
ครับ
คราวเนี้ยน้องชายกับน้องสะใภ้เขาอ่ะก็หยุดกิจตรงนั้นกันก่อน
อืม
พอหยุดกิจตรงนั้นกันเสร็จปุ๊บเขาค่อยๆเดินย่องออกไปดูกันเดินย่องออกไปดูกันแล้วคราวเนี้ยเขาค่อยๆแง้มห้องเก็บของครับออกไปดูเห็นซิปกระเป๋ามันรูดอยู่มันรูดเองของมันเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เขาเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บเสียงดังตุ๊บก็คือเสียงกระเป๋าล้มอะครับ
อืม
กระเป๋ามันจะจับตั้งเอาไว้อยู่แล้วครับกระเป๋ามันล้มดังตุ๊บเลยซึ่งถ้าเป็นกระเป๋าแบบที่พี่เขาไม่ได้ใส่อะไรไว้อะมันก็จะไม่มีน้ำหนักใช่ไหมครับ
ถูก
เสียงมันก็ต้องไม่ดังขนาดนั้นเขาเนี่ยพอล้มแล้วอ่ะเขาก็เห็นมันมีมืออยู่มือนึงครับเป็นมือแบบแห้งๆอะครับออกมาจากกระเป๋า
อืม
ตอนแรกก็ค่อยๆค่อยๆออกมาพอยืดออกมาตรงสุดปุ๊บมันก็ดังกรอบไอเสียงดังกรอบมันก็เป็นเสียงมือนั้นนะครับที่ออก
เออ ครับ
แล้วก็เป็นเสียงเหมือนกับว่าเริ่มเห็นหัวครับเหมือนกับว่าจะค่อยๆออกมาจากกระเป๋าอ่ะ
อื้อฮือ
เขาก็เลยตัดสินใจแบบไม่ดูต่อแล้วครับวิ่งเลย
อื
คือแบบ
ม
พากันวิ่งทั้งผัวทั้งเมียเลยครับวิ่งแบบวิ่งออกจากบ้าน
ครับ
วิ่งไปบ้านญาติเลยคือแบบอยู่ห่างกันประมาณ
เหมือน อืม
สองสามโลครับ
คล้าย ๆ เหมือน
วิ่งไปแล้วก็ไปขอนอน
อืม ครับ เหมือนกับว่า ไอ้อะไรก็ตามแต่ที่มันอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ค่อย ๆ คืบคลานออกมาจากกระเป๋า โดยที่ส่วนของมือเนี่ยก็จะมีนิ้ว ปลายนิ้วเนี่ยโผล่นำออกมาก่อน ซึ่งก็เป็นมือแบบแห้ง ๆ แล้วก็ค่อย
ใช่ครับ
ๆเหมือนแบบพยายามถัดตัวที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยดันออกมา ดันออกมานะครับ จนกระทั่งส่วนหัวโผล่มา ซึ่งระหว่างเนี้ยทั้งคู่พอเห็นว่าไม่อยู่แล้ว ก็ต้องไปนอนที่บ้านข้าง ๆ เลย งี้เหรอ โอ้โฮ
ใช่ครับ
เฮ้ย น่ากลัวว่ะ เออ กระเป๋า ครับ
แล้วคือพอเขาเนี่ยโอ้ผมเล่าผมยังขนลุกเลย
อืม
เขาเนี่ยพี่เอกเขาก็แบบว่าอ่ะถ้าเป็นจริงๆอ่ะถ้าเป็นอย่างที่มึงว่าจริงๆอ่ะกระเป๋าไว้เนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาไปทิ้งอ่าแต่เขาก็พูดไปแค่นั้นนะครับแล้วเขาก็กลับบ้านไปปกติกลับบ้านไปแล้วก็คืนนั้นอ่ะวันจันทร์เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมเล่ามาคือวันจันทร์เขากลับมาจากเที่ยวแล้วใช่ไหมครับวันจันทร์วันอังคารเนี่ยเขาก็เอากระเป๋ามาไว้ในห้องนอนเลยครับเลิกงานเลิกเลิกจากวิ่งงานเสร็จก็เอากระเป๋ามาไว้ในห้องนอนตอนนี้เขาก็เผลอหลับไปครับด้วยความที่ว่าเขาเพลียเพราะว่าขับรถมาทั้งวัน
อืม
สรุปเขาตื่นมากลางดึกครับ เขาบอกเวลาว่าตอนนั้นประมาณตีสองตีสามได้ครับ พี่เอกเขาก็ตื่นมาแล้ว เขาได้ยินเสียงรูดซิปดังอีกแล้ว
อืม อืม
ได้ยินเสียงรูดซิปดังแฟก แล้วก็ได้ยินเสียงของตกดังตุ๊บแต่ว่าเขาเนี่ย เสียงมันก็ยังมาจากในห้องเก็บของเหมือนเดิมครับเขาก็เลยแบบ หันไปดูอีกทีนึงว่า ขโมยหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า สังเกตรอบห้องคือกระเป๋าเขาไม่อยู่แล้วครับเขาก็เลยย่องออกไปดูในห้องเก็บของเหมือนกัน แต่เขาเนี่ย เขาเจอหนักกว่าน้องเขาอีกครับ
อืม
เขาเจอแบบ รูดซิปเสร็จ เสียงกระเป๋าล้มเสร็จ มีมือ ค่อยๆคลานออกมาจากกระเป๋าครับเสียงดังกรอบ
อืม
มีหัว แล้วเขาเนี่ย เขาได้ยินเสียงร้องด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำเสียงให้มันเหมือนที่สุดนะพี่ เสียงมันจะร้องประมาณ โอ้ย โอ้ย
อืม
เสียงมันจะร้องประมาณเนี้ยครับ
อืม
จะร้องแบบ ร้องเหมือนแบบเหมือนเจ็บมากๆครับ
ครับ
แล้วมันก็ หยุดร้องแล้วมันก็คลานต่ออีก แล้วคราวเนี้ย พอคลานออกมาจากกระเป๋าอะสักพักหนึ่งอะ เสียงกระดูกลั่นอีกแล้วก็ร้องอีก พอพี่เอกเห็นอย่างนั้นนะครับพี่เอกภาพตัดไปเลยครับพี่
อืม อืม ครับ
พอพี่เอกภาพตัดไปอะ ตื่นเช้ามา เขาอะ ก็รู้สึกว่าอ่ะตัวเองอะ นอนอยู่หน้าห้องเก็บของ ตอนแรกอะเขาคิดว่ามันละเมอหรือเปล่า แบบเออเมื่อคืนอะหลอนหรือเปล่าเพราะแบบ เออเหนื่อยมาอะไรมาฟังจากเรื่องที่น้องพูดมาด้วยแล้วหลอนหรือเปล่า เขาเนี่ยเขาก็เลยเดินไปดูตรงกระเป๋าครับ มันมีร่องรอยเหมือน มันมีร่องรอยเหมือนอ่า พี่เคยไว้เล็บยาวๆมากๆไหมครับแล้วเล็บยาวๆมันเนี้ย มัน เหมือนมันคูดจากอะไรสักอย่างอ่ะที่มันเป็นไม้
อืม
ครับ นั่นแหละพื้นในห้องอ่ะมันเป็นไม้
อืม ๆ
ครับมันมีร่องรอยของการที่แบบข่วนนะครับ แล้วคือสภาพกระเป๋าก็คือมันล้มอยู่
เป็นร อุ๊ย เหมือนรอยเล็บขูดกับไม้จริง ๆ ซึ่งเป็นพื้นไม้อะนะ
ใช่ครับ เท่านั้นแหละพี่พี่เอกเขาอะรีบเอากระเป๋ากลับไปที่ร้านเลย
เออ
เอากระเป๋ากลับไปที่ร้านมือสองแบบไปโวยวายที่ร้านเลยนะครับว่าเนี่ยอะไรเนี่ยเอากระเป๋าแบบนี้มาขายได้ไงเจ้าของร้านอาจจะเย็นๆก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเขาก็ถามว่าไปเจออะไรเจ้าของร้านนะเฒ่าแก่เขาก็บอกว่าไปเจออะไรมาพี่เอกก็บอกว่าเล่าให้ฟังอย่างที่ผมเล่าให้พี่ฟังครับ
อืม อืม
คราวเนี้ยพอพี่เอกเล่าเสร็จเฒ่าแก่ก็บอกว่าไม่รู้นะว่ากระเป๋าเนี่ยมันมีอะไรแต่
อืม
ลูกค้าเอาไปกี่รายกี่รายอ่ะเอากลับมาคืนทุกรายเลย
อ้าว
ใช่ครับก่อนหน้าเนี้ยคือกระเป๋าใบนั้นน่ะ
อ้อ
เขาอ่ะไม่ได้ขายแค่ราคาสามสี่ร้อยครับขายราคาสูงกว่านั้น
อืม
ครับ
ครับ
จนกระทั่งที่แบบว่าเอออยากให้กระเป๋าใบเนี้ยมันออกไปสักทีอ่ะ
อ๋อ
จนกระทั่งก็มีพี่เอกเนี่ยครับมาซื้อเฒ่าแก่ก็บอกส่วนตัวเฒ่าแก่ไม่เคยเจอนะเพราะว่าเนี่ยร้านเฒ่าแก่เนี่ยทุ่มนึงก็ปิดละหกโมงครึ่งก็เตรียมตัวละเนี่ยปิดร้านปิดอะไรเรียบร้อยแล้วก็เฒ่าแก่ก็กลับไปนอนบ้านไม่มีคนเฝ้า
ครับ อืม
เฒ่าแก่ไม่เคยเจออะไร
ครับ
แต่ลูกค้ากี่รายกี่รายรวมๆแล้วประมาณสี่ห้ารายได้ครับรวมพี่เอกแล้ว
อืม
เอากลับมาคืนทุกรายเลย
โอ้โฮ แล้วเฮียอืม
แต่ว่าลูกค้าไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังครับ
ครับ
พี่เอกก็เลยถามว่าอ่ะแล้วกระเป๋าใบเนี่ยไปรับมาจากไหนครับเขาก็บอกว่าจำได้ว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งอะครับเอามาขายเฒ่าแก่ก็ถามว่าที่มาเนี่ยกระเป๋าใบนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงเขาบอกว่ามันเป็นของพ่อเขา
ของ
พ่อเขาที่เคยเป็นทหารพรานแต่คราวนี้พ่อเขาเสียไปแล้ว
อืม
ครับเขาก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำอะไรเพราะว่าตัวเขาก็ไม่ได้ใช้ครับเขาก็เลยเออตัดสินใจเอามาขายร้านมือสองครับ
ครับ อือฮึ
เฒ่าแก่ก็รับซื้อไว้เพราะคิดว่าอ่ะโอเคมันเป็นของแบบสภาพมันเหมือนใช้งานใช้งานมาเยอะก็จริงครับแต่ว่าสภาพมันยังดีๆอยู่เลยอ่ะ
ใช้งานมาเยอะ
คือสมบูรณ์พร้อมใช้เลยครับ
แสดงว่าถ้ามันออกแนวแบบเข้าป่าเข้าเขา มันก็ต้องออกสีเขียว ๆ ไว้ก่อนน่ะ ถูกไหม?
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
อื
ก็ตัวพี่เอกเขาก็รู้แค่นั้นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลับไปที่ร้านนั้นอีกเลย
ม ครับ
ครับก็อันนี้จะเป็นเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังครับก็จะมีแค่นี้
อืม ครับ เหรอ
ครับ
แล้วไอ้กระเป๋าใบเนี้ย ผมไม่รู้ว่าที่พี่เอกเล่าให้ เอ่อ ให้คุณต้นฟังเนี่ย เขาได้เล่าเพิ่มเติมไหมว่า เอ่อ ตอนจังหวะที่พี่เอกอะเอากระเป๋าไปคืน แล้วก็เฮียเจ้าของร้านถามกลับมาอะไร เอ่อ มีการโต้ตอบถามกันไปถามกันมาเนี่ย เฮียบอกว่าลูกค้าเอากระเป๋าใบเนี้ยมาขายเป็นกระเป๋าแบบสีเขียวๆแหละออกเดินไปที่ผมบอกไปเนี่ย แล้วเหมือนกับว่า เอ่อ ลูกค้าคนนั้นคุณพ่อเขาเสียชีวิตปะที่เป็นทหารหรือว่ายังอยู่อ๋อเสียชีวิตเหรอ
เสียชีวิตครับ
แต่ถ้าให้เดาเนี่ยคืออย่างนี้ต้น
คือ
ถ้า มันเป็นไปไม่ได้ยาก เออมันเป็นไปได้ยากนะ ถ้าเกิดว่า สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย ถ้าจะมองว่าเป็นเป็นเป็นศพของคุณพ่อลูกค้าคนนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้หรอก แต่
น่าจะเป็นไปไม่ได้ครับ
น่าจะเป็นตอนที่ เออเหมือนคุณพ่อสมัยที่เอากระเป๋าได้ไปใช้แล้วแล้วแล้วแบบไปไปรบหรือไปทำอะไรสักอย่าง แล้วก็แบบเหมือนไปเอา ใช้คำว่าไปเอาสิ่งของหรืออะไรที่มันตกหล่นอยู่บนพื้น เอ่อในสนามรบที่เขาไปรบอะไรเงี้ยแล้วเก็บมาด้วยเนี่ย กลายเป็นว่าเจ้าของนั้นน่ะเขาก็เลยตามมาเอาคืน แต่ คือมาในที่เนี้ยมาทั้งตัว ไม่ได้หมายความว่าไอ้กระเป๋าใบนี้อาจจะต้องไปใส่ส่งใส่ศพของข้าส่งข้าศึกมา ผมไม่ได้มองถึงขนาดนั้นนะ น่าจะเป็นแนวนี้แหละ คุณพ่ออาจจะไปหยิบไปจับอะไร ที่อยู่ในพื้นดินน่ะแล้วเอามาใส่กระเป๋าใบเนี้ย แล้วจนทำให้เหมือนแบบมันมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แต่คุณพ่ออาจจะเสียชีวิตไปก่อน แล้วก็พอมาถึงรุ่นลูกเนี่ย ลูกก็เลยเอาไปขายก็เลยมีปัญหา และอย่างที่เฮียบอกมาว่า โอ้ย ตอนที่กระเป๋าใบเนี้ยมันอยู่ที่ร้านน่ะ ผมก็ไม่เจออะไรนะ มันจะไปเจออะไรอ่ะต้น กระเป๋ามันอยู่ที่ร้านน่ะเขาไม่ได้เอากลับไปบ้านถูกป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ขายเสร็จก็เปิดร้าน พอขายเสร็จก็ปิดร้าน มันก็อยู่ในร้าน มันก็จะมีโอกาสเจอหรอกก็จะมีแต่คนที่ไปซื้อแสดงว่ากระเป๋าใบนี้มันต้องเป็นแบรนด์ เออ
ครับ แล้วก็ไอ พี่คิดเหมือนผมอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งใส่กระเป๋ามาหรือเปล่า
จริง จริง
อ่ามันก็เลยมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นแต่ว่า เขาเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเขาอะ ตอนที่อยู่อะ ก็ ใช้กระเป๋าใบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็
อืม
อย่างอื่นมันก็ไม่มีปัญหาด้วยพวกของที่แบบของของคุณพ่อเงี้ย
ครับ
ครับ
อื
จะมีแค่ไอ
ม
อันนี้คือที่เขาเล่าให้ฟังนะจะมีแค่แบบ อะไรอะรองเท้าคอมแบทนะครับที่พ่อเขาไปตามเอาคืนอะแค่นั้นเอง
ไปตาม ไปตามเอาคืนที่ ที่ไหน หมายถึงคุณพ่อใครเนี่ย คุณพ่อของลูกค้าเหรอ?
แค่คุณพ่อของคนที่เอามาขายครับ
อ๋อ หมายถึง
จะมีคอมแบทอย่างเดียวเพราะว่าพ่อเขาอะค่อนข้างที่จะ หวงคอมแบทคู่นั้นมาก
คือคุณอืม
คือตอนมีชีวิตอยู่ก็ขัดจนเงาขัดทุกขัดทุกวันนะครับจนคิดว่ารองเท้าแก้ว
ครับ เออ ๆ ๆ อ๋อ แล้วพอคุณพ่อเสียชีวิตไปเนี่ย ไม่รู้แหละไอ้รองเท้า Combat คู่เนี้ย ลูกเขาจะเอาไปไว้ตรงไหนอะไรก็ตามแต่ หรืออาจจะขาย แต่คือเหมือนกับวิญญาณคุณพ่อตามไปเอารองเท้า Combat คืนเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้ ๆ ๆ ครับ
ก็ไอ มันมีประมาณเนี่ยครับเพราะว่า พี่เขาก็
อืม
ไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องนี้เยอะอะครับแบบว่าแค่
อืม
แค่นี้ก็เอียนจนไม่กล้าจะเข้าร้านขายของเก่าแล้วครับ
อืม แต่ปัจจุบันก็คือกระเป๋าใบนี้ก็คือส่งกลับคืนไปอยู่ที่ร้านของเฮียเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ครับแต่ขอไม่บอกแล้วกันว่าอยู่ร้านไหนให้ลุ้นเอา
เฮ้ย นี่ผมเพิ่งเห็นข้อมูลนะต้น พี่โก้เขาเพิ่งใส่มาว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ที่ต้นเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย แค่หนึ่งอาทิตย์เหรอ
ใช่ครับ
หุย น่ากลัวว่ะ
คือมันเพิ่งจบภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยครับก็คือ อย่างที่ผมบอกพี่อะครับ
อ่า แล้ว แล้ว
มัน
แล้วพี่เอกก็คือหลังจากเอากระ- กระเป๋าไปคืนเขาเสร็จแล้วก็ ก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลยใช่ไหม
ไม่เจออะไรเลยครับ
โอ
แต่แค่แบบช่วงนี้เขาแค่หลอนๆแบบอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ครับต้องมีน้องเมียมีเอ้ยต้องมีมีน้องชายมีเมียอยู่ด้วย
้ อืม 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 อืม
คือแบบไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวไปพักหนึ่งอะครับ
ครับ แต่หลังจากที่คืนไปแล้วสถานการณ์ที่บ้านของพี่เอกก็น่าจะดีขึ้นนะเนาะ
ดีขึ้นครับ
โอ้
เพราะว่าทุกคนใช้ชีวิตกันได้ปกติเลยครับ
โอ้แสดง
คือแบบ
อืม
เหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่แค่แบบยังอินเอียนกับเรื่องนี้อยู่
โอ้โห ถ้าเกิดแบบลองนึกภาพถ้าเป็นคนใจแข็งนะคุณผู้ฟัง พี่ต้น ถ้าเห็นว่ากระเป๋าอันเนี้ยมันมีความรู้สึกแบบเหมือนมีอะไรขยับอยู่ในกระเป๋าอะ สมมุติจินตนาการว่ามันอยู่ในห้องของเราบนโต๊ะเนี่ย พอมันเริ่มขยับเนี่ยนะฮะ เราก็จะหันไปมอง แล้วพอหันไปมองเสร็จ ปรากฏว่ากระเป๋าอะ ซิปมันค่อยๆลูดเองอะ อย่างเงี้ย แล้วมันตกลงมาที่พื้น อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นคนใจแข็งเนี่ย ถ้าไม่กลัวนะ ก็จะต้องมองดูก่อน แล้วก็เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมีการมีมือแห้งๆยื่นออกมา แล้วก็ค่อยๆเป็นหัวไหล่เป็นหัวเนี่ย ถ้าออกมาทั้งตัวเนี่ย โอ้โห ช็อกเลยนะ
อ่า อ่าผมข้ามช็อตเด็ดพี่เขาออกมาได้ประมาณช่วงอกอะครับตอนที่พี่เอกเจออะก็คือเห็นหัวเลยคือแบบหัวเกรียนเป็นผู้ชายแบบ
เออ โอ้โห
หัวเกรียนหน้าเหี่ยวๆตอบๆหน่อยอะครับ
ครับ
นั่นแหละคือพี่เอกเห็นหน้าเขาเลย
อันนี้อืม
แล้วคือแบบ
เชิญ
แล้วคือเรื่องเนี้ยทำให้แบบ ขนาดผมวิ่งไรเดอร์อะขนาดมันไม่ใช่กระเป๋าทหารอะ
ครับ
ขนาดเป็นแค่กระเป๋าไรเดอร์อะผมขับรถแล้วผมยังมองหันมองกระเป๋าตลอด
อืม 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 จริงนะฮะ แล้วก็ด้วยความอยากรู้ว่าผมมันพวกแบบขออนุญาตอาจอยากแบบก็ ก็สงสัยอ่ะ สามารถพูดได้ไหม ตลาดมือสองย่าน ไม่ได้ดิ ย่านก็รู้เลย อย่าบอกเลย แต่คืออยู่ในซื้อในกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นพวกของที่แบบอ่า
อ่าโอเค
มันจะเป็นพวกร้านที่แบบบางทีเหมือน ยังไงอะ พวก เครื่องของทหารจะเยอะหน่อยครับแบบพวกทหารเกณฑ์เขาก็เอามาขายกันทหารเกณฑ์ที่แบบเขา
อาประมาณนี้ เออ
ไม่นี่กันอ่ะไม่ไม่ใช้แล้วแบบปลดไปแล้วอะครับ
โอเค ครับ เอาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เอากว้าง ๆไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าผมอะนะครับ รวมจนถึงพี่ป๋องด้วย เป็นสายที่ชอบพวกของเก่าของ Vintage เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเดินตลาดนัดนะครับคุณผู้ฟัง คุณต้น ถ้าเจอของพวกเนี้ย
ครับ
ของพวกเนี้ยมันจะเป็นของเก่าของมือสองที่พ่อค้าเนี่ยนะครับ เขาก็จะเอามาวางเต็มไปหมดเลย ของที่มันเสียแล้วพังแล้ว แต่คนที่สามารถที่จะเป็นช่างในตัวเนี่ยเอาไปซ่อมได้ ก็อาจจะเอาไปจับไปซ่อม แล้วก็ไปขายทำกำไรต่อได้ เจอรองเท้าเจอกระเป๋าดี
ใช่
ๆ เนี่ย เมื่อวานผมไปเดินที่ตลาดนัดเนี่ยนะครับ ใกล้ ๆ บ้านผม ผมเห็นรองเท้าคู่หนึ่ง ผมอยากได้เหมือนกันนะ มันเป็นรองเท้ากาดแบบขี่มอเตอร์ไซค์อะ แล้วหลักร้อย
อืม
ซึ่งถ้ามันเป็นยี่ห้อเนี้ย แบรนด์เนี้ย โอ้โฮ หลายพันนะ ผมก็เลยได้
เข้าถึงยากครับพี่
ฟ จริง แล้วก็เราไม่รู้เลยว่าประวัติของพวกเนี้ยนะครับ มัน มันใครเคยใส่มาก่อน แล้วเขาไปเอามายังไง บางครั้งของพวกเนี้ย ถ้ายกตัวอย่าง อย่างพวกกระเป๋าเนี่ย ถ้าเป็นพ่อค้าส่วนใหญ่ก็จะไปเหมาแบบ เอ่อ มัดถุงใหญ่ ๆ มา แล้วก็มาคัดแยก เออ อันนี้แบรนด์นี้นะ แล้วก็ขายไป ซึ่งเราไม่รู้เลยในถุงใหญ่เนี่ย มันจะมีกระเป๋าของใครบ้าง เจ้าของเคยตายมาหรือเปล่า
เอย
นะ
ไอเหตุการณ์แบบเนี้ยผมก็เคยเจอมาส่วนหนึ่งครับพี่
อืม
คือประมาณว่าผมก็สายมือสองเหมือนกันแหละแต่ของผมอาจจะ ไม่ใช่พวกของใช้เหมือนพี่ผมจะเป็นพวกสายสะสมพวกโมเดล
ครับ
figure ครับพวกอุลตร้าแมนพวกอะไรเงี้ย
เออ
คราวเนี้ยผมเคยได้อุลตร้าแมนตัวหนึ่งเป็นงานงาน Japan ตัวเก่าแล้ว
โอ้นี่ๆ
ที่แบบมันจะทำสีแค่ข้างหน้าอย่างเดียวครับข้างหลังจะไม่ได้ทำสี
ๆ ของแท้
คราวเนี้ยผมไปเดินที่ อันนี้พูดได้ คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าพ่อค้าเขาหาบเร่ครับเอามาขายก็คือตอนแต่ก่อนเขาขายอยู่ที่ตลาดมีนครับตอนนี้เขาไม่ได้ขายแล้ว
อืม
เพราะผมไปผมไม่เจอเขาแล้วผมเคยซื้อมาอยู่รอบหนึ่งครับ
อืม
แล้วคราวเนี้ย ผมเอามาไว้ในห้องก็มาตั้งเหมือนโมเดลตัวอื่นๆนะครับที่ผมมาตั้ง
ครับ
บางทีก็เอามาจับขยับเล่นบ้างแต่ว่าเขาเนี่ย
เออ
คือช่วงหลังๆอ่ะ ผมขับไรเดอร์ ผมไม่ได้มีเวลาคราวเนี้ย ผมก็เลยตั้งไว้ในห้องเฉยๆแต่คราวเนี้ยพอนอนอยู่มันได้ยินเสียงเหมือนแบบเหมือนโมเดลมันขยับอะพี่
อุลตร้าแมนเนี่ยนะ
ใช่ครับ เขาจะบอกว่าอุลตร้าแมนมันมีชีวิตขึ้นมาจริงๆมันก็คงไม่ใช่อะพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วอะ เออ
ครับผมก็เลยแบบอ่ะโอเคหลีตาดู ผมเห็นมันเป็นเหมือนเด็กประมาณ ไอเนี่ยครับหกเจ็ดขวบอะครับพี่
อืม
นั่งขยับแขนเล่นอยู่แล้วก็เล่นแบบ เล่นอะที่ผมไม่โกรธเด็กเลยนะที่แบบว่าเขาเล่นของของเขาอะแต่ว่าผมโกรธตรงที่ว่าเขามาเล่นไอตัว
โอ๊ย เออ
limited ของผมอะ
<chuckles>
ที่ผมห่วงมากอะ
ครับ
ครับ
จริง
ผมก็เลยผมก็เลยแบบด้วยความที่แบบอ่ะโอเคมันไม่เขาไม่ได้มาน่ากลัวอะไรอะผมก็แบบว่า
อืม
จะเล่นอะไรก็เล่นแต่ว่าตัวนั้นห้ามเล่น
ครับ อืม
เขาก็หันมามองผมอะหันมามองแบบเหมือนเด็กไม่พอใจอะพี่
อา
แล้วคืนนั้นอะเสียงของเล่นคือแบบดัง
ดังเหมือน เหมือนเด็กมาหยิบจับเล่น งี้เหรอ หรือว่าอาละวาดไม่พอใจ
ใช่ครับ เหมือนหยิบจับเล่นนะครับคือแบบเหมือนเล่นแบบเล่นแรงๆอ่ะแบบเหมือนพี่เคยเห็นเด็กแบบจับอ่าเอาตุ๊กตาอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนจับมาเดินปะ
อ๋อ เคย
แต่ว่าคือแบบลักษณะการเดินคือแบบปกติของเราคือแบบเดินเบาๆแบบตึกตึกตึกแต่นี่คือเดินแบบตึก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 เนี่ยครับ
อืม
เหมือนแบบเล่นแรงๆเลยอะ
ครับ
ครับ
แล้วไอ้ figure ตัวนี้ยังอยู่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ผมทิ้งไปแล้วครับ
จะใช้คำว่าทิ้งเลยเหรอ ของแท้นั่นน่ะเออ
ทิ้งเลยครับพี่
ๆ อา
ผมโยนลงคลองเลยครับพี่
นะ ไม่สนใจแล้วใช่ไหม figure
ไม่สนใจแล้วครับว่ามันจะแพงมันจะหายากหรือมันจะอะไรคือแบบ
เออ
ผมอะด้วยความที่แบบผมรักของทุกชิ้นที่ผมซื้อ
อืม ครับ
ครับ
โอ
ผมก็จะแบ้บอ่ะโอเคในเมื่ออยากได้คืนใช่ไหมคืนไปแต่ลงไปเอาในน้ำเอาแล้วกัน
ใช่ ครับ โอ้โฮ อันนี้ก็ใจถึงนะ นะครับ
ครับ
แหม พอนึกถึงพ่อค้าที่เคยไปขายพวก model พวก figure ผมนึกถึงพี่คนหนึ่งผมสนิทมาก ขออนุญาตเอ่ยชื่อ ชื่อพี่โอ๋ แกอยู่ชลบุรี ขายพวกแบบพวก เอ่อ งาน soft model งาน model งานพวก เอ่อ อย่างเงี้ย figure นะฮะ ก็ไปจับของกงของเก่ามา ไม่รู้ว่าคนที่คุณไปเจอไปซื้อมาเขาอ้วนๆหรือเปล่านะ <laughs> อาจจะใช่
<chuckles>
อ่ะ โอเค เรื่องราวของเรานะฮะ ก็ ก็ ก็จบลงตรงนี้นะฮะ ในส่วนของเอ่อ
ครับ
เรื่องราวกระเป๋ามือสองนั่นเองนะ ซึ่งก็ท้ายที่สุดนะฮะ ทางด้านของรุ่นพี่ของพี่ต้นเนี่ย ที่ชื่อว่าพี่เอกก็มีการเอากระเป๋าเนี่ยไปคืนยังร้านที่ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ไม่ปรากฏเหตุการณ์แปลกๆอีกเลย ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าสิ่งของที่มาจากหมวดมือสองนี่แหละครับ แล้วก็สร้างปัญหาขึ้นมา ผมก็เคยเจอ เดี๋ยวเคยมา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ซื้อตุ๊กตาเหมา เหมา เหมาถุงมาใหญ่ๆนี่แหละ แล้วมันเหมือนดุกดิกดุกดิกได้อะ เออ เคยเจออย่างนี้เหมือนกันนะ
<chuckles>
เออ หลอนดีเหมือนกัน เอ้า
ผมจะ
ขอบพระคุณ ฮะ
จะจะขอให้พวกพี่อ่ะแสดงความเสียใจให้รุ่นน้องของผมสักคนหนึ่งได้ไหมครับ
อืม อ่ะได้สิครับ
ครับอันนี้เป็นคือแบบผมขอร้องเลยก็คือแบบว่า
เกิดอะไรขึ้น
เขาเพิ่งเสียชีวิตเมื่อสามวันที่แล้วส่วนเรื่องเหตุการณ์ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยขอเป็นหลังไมค์ก็ได้ครับพี่เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันเท่าไหร่
อื ม ครับ เป็นอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่สามารถบอกได้เนาะ
มันเป็นเหมือนจะบอกว่ายังไงคือ
อา ไม่เป็นไร
เป็นเหตุเหมือนเหมือนทะเลาะวิวาทนะครับคือยิงกัน
โอเค อ๋อ อ้าว ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้องคนนี้ด้วยแล้วกัน จะด้วยเรื่องราวเหตุผลอะไรก็ตามแต่เราไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ยังไงแล้วนะครับ เราต้องเข้มแข็งแข็งแรง แล้วก็ส่งน้องคนเนี้ยไปสู่ยังภพภูมิที่ดี สู่ปลายภพที่ดีนะครับ ก็ขอให้ เอ่อ บุญกุศลอะไรก็ตามแต่ทั้งทีมงาน The Shock แล้วก็ของผมเนี่ยนะครับ ส่งผลบุญไปให้น้องเดินทางอย่างสะดวกในโลกหลังความตายด้วยแล้วกันนะครับ แสดงความเสียใจด้วยนะคุณต้นนะ
ได้เลยครับ ครับถ้าเจอตัวจริงผมจะเล่าให้พี่ฟัง
อา ได้เลย มาได้เลยครับคุณต้น นะครับ
ครับ
โอเค ขอบพระคุณมากครับต้น ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับต้นนะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ